ดวงเด่นรายวันประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์กิตครับ
ในส่วนของการงานนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นการต่อรองการเจรจาที่มีคุณค่ามีราคามากนะครับซื้อมาขายไปรวยอสังหารวยวันนี้การเงินในส่วนของการงานวิ่งพรวดพลาดทำให้เรามีความสุขและมีรอยยิ้มครับ
ในเรื่องของการเงินครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนในเรื่องของการเงินเช่นกันนะฮะโดดเด่นในเรื่องของเงินมากวันนี้มีโอกาสได้รับทรัพย์รับชัยชนะเงินก้อนโตนะครับได้รับทรัพย์จากผลงานที่เราสร้างเงินจากต่างแดนไกลนะครับวันนี้ชัยทำผลงานไว้มากๆเดี๋ยวมีโอกาสได้เงินก้อนโตจากผลงานและเกียรติยศครับ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยจะดีครับอาจารย์กิตวันนี้ครับ
นะฮะส่วนสุขภาพระวังให้ดีระวังในเรื่องของโรคเครียดหรือไมเกรนนะครับฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอนะครับดูแลสุขภาพของเราให้เป็นปกติเราจะไม่เจ็บไม่ป่วยและสุขภาพเราจะดีครับ
เรื่องของปากนะครับในเรื่องของความรักครับ
ส่วนความรักวันนี้นะฮะระวังในเรื่องของมีปากเสียงกระทบกระทั่งนะครับคนรักมีความรักอยู่แล้วนะฮะมีเกณฑ์ที่จะคุยกันแล้วไม่ลงตัวจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหยุมหยุมหยิมหยิมฉะนั้นใช้สติพิจารณานะครับถอยคนละก้าวถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ร้อนแล้วก้าวไปแล้วเดินข้างหน้าแล้วคุยกันอย่างมีสติจะทำให้ความรักคุณเนี่ยคงที่คงวาและเป็นปกติครับ
วันนี้นะครับเป็นวันหยุดเราก็อยากจะไปเสริมดวงบารมีบ้างครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนการเสริมดวงนะฮะแนะนำเลยนะสำหรับวันนี้ถือว่าดวงอยู่ในกลางๆนะครับไม่เสียมากไม่ดีมากฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเสริมบุญบารมีเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะทำให้เราสำเร็จในทุกเรื่องราวนะครับมีความรักที่ดีแล้วเราต้องส่งต้องเสริมมีชะตาชีวิตที่ดีแล้วก็ส่งเสริมเช่นกันฉะนั้นวันนี้แนะนำนะฮะให้ไปถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับที่วัดวาอารามที่ไหนก็ได้นะฮะจะถ่ายตามปัจจัยของเรากี่บาทกี่สตางค์แล้วแต่เราขอเพียงให้เราได้มีโอกาสถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับแล้วจะส่งเสริมหนุนนำให้เกิดสิริมงคลเกิดชัยชนะแก่ทุกๆท่านในวันอาทิตย์วันนี้ครับ
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่มีโชคสีที่นำโชควันนี้นะครับคือสีดำและก็เป็นสีม่วงนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากร่ำรวยและก็เห็นผลทันทีนะครับสีดำกับสีม่วงร่ำรวยแน่นอนครับอาจารย์กิตครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันจันทร์ที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
ในส่วนของการงานนะฮะทุกท่านครับวันนี้ต้องบอกเลยการงานมีปัญหานะฮะความวุ่นวายต่างๆเล็กๆน้อยๆจิปาถะนะครับเป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นบางท่านทำงานเอกสารค้างไว้สุดท้ายได้เอากลับมาลื้อเอากลับมาทำใหม่เอากลับมาแก้ไขใหม่ฉะนั้นวันนี้การงานมีปัญหาใช้สติปัญญานะครับอย่าใช้อารมณ์ถ้าคุณใช้อารมณ์งานยิ่งพอกพูนเหมือนดินพอกหางหมูฉะนั้นวันนี้ต้องแก้ไขด้วยสติแล้วค่อยๆใช้สติแล้วงานจะราบรื่นครับ
แม้ว่าการงานจะไม่ดีนะครับแต่เรื่องของการเงินเด่นมากครับอาจารย์กิตครับ
ในส่วนของการเงินนะฮะถึงการงานคุณจะร่วงถึงการงานคุณจะไม่ work ในสำหรับวันนี้แต่การเงินคุณเป๊ะคุณปังนะครับดาวเงินหนุนถุงเงินทำให้โดดเด่นชัดเจนมากฉะนั้นวันนี้คุณจะติดต่อ contact ประสานงานหรือแม้กระทั่งซื้อมาขายไปคุยงานดีลกับลูกค้าสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวย
ในเรื่องของสุขภาพจะต้องระมัดระวังอย่างมากเลยครับวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
ฉะนั้นต้องบอกเลยวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลเป็นวันที่เขาบอกว่าเงินเด่นมากฉะนั้นเมื่อเงินเด่นคุณก็จะไม่มีเวลาพักผ่อนฉะนั้นเตือนในเรื่องของการพักผ่อนการนอนการใช้สติจริงๆแล้วนะฮะให้พยายามนั่งสมาธิจะดีมากในส่วนของวันนี้แล้วจะส่งเสริมทุกอย่างสิ่งราบรื่นรวยเป๊ะครับ
วันนี้สำหรับคนโสดนะครับในเรื่องของความรักดีมากครับ
ส่วนความรักวันนี้ถือว่าโป๊ะปังมากคุณผู้ชมฉะนั้นคนที่โสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักสูง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรักเป็นวันแห่งรอยยิ้มเป็นวันแห่งกำลังใจเป็นวันแห่งหวานโอชะฉะนั้นวันนี้คนโสดขอให้สำเร็จตรงโป๊ะปังมีความสุขความรักที่สมบูรณ์ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับต้องประคองความรักให้สมบูรณ์ให้ปกติอย่าทะเลาะเบาะแว้งใช้สติใช้ปัญญาใช้ใจเย็นและอภัยทานซึ่งกันและกันจะทำให้รักคุณหวานสำเร็จครับ
เมื่อมีความรักแล้วนะครับเราจะพาคนรักของเราไปเสริมดวงเลยครับอาจารย์กิตครับ
จริงๆแล้ววันนี้นะฮะในเรื่องของการเสริมดวงภาพรวมวันนี้ถือว่าอยู่กลางๆนะฮะไม่ดีมากเสียมากถือถัวเฉลี่ยและอยู่ระดับกลางนะครับวันนี้จะส่งจะเสริมจะเชิดจะชูจะเสริมเรื่องของการงานเพราะวันนี้การงานของคุณมีปัญหาค่อนข้างหนักวันนี้แนะนำให้เสริมบุญเสริมบารมีโดยการถวายฉัตรเงินฉัตรทองนะครับที่วัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมจะส่งเสริมให้คุณมีฉัตรชัยแห่งชีวิตฉัตรเงินฉัตรทองเป็นสิริมงคลหนุนนำเสริมรวยครับ
วันนี้นะครับสีเหลืองและก็สีส้มเป็นสีที่เหนี่ยวนำทรัพย์ในวันที่สองวันจันทร์นี้ครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันที่สามมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามการงานในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
สำหรับการงานวันนี้นะครับต้องบอกเลยฮะการงานมีปัญหาสะดุดติดขัดนะฮะอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นนะฮะเป็นวันที่ต้องเหนื่อยเป็นวันที่ต้องล้าเป็นวันที่ต้องแก้ไขไม่จบไม่สิ้นชีวิตเหมือนติดขัดนะครับวันนี้ฉะนั้นใช้สติใช้ปัญญานะครับงานอะไรที่มันมีปัญหาเอาออกมาคุยมาเขี่ยมาพิจารณาแล้วแก้ไขใช้สติแล้วงานที่คุณเป็นปัญหาจะผ่านไปด้วยดีสำหรับวันนี้ครับ
ในเรื่องของการงานไม่ดีทำให้อืดและเรื่องของการเงินเช่นกันครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนการเงินวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับการเงินหมุนเวียนไม่ทันนะครับปัญหาการเงินเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฉะนั้นวันนี้เมื่อเรารู้ว่าเงินหมุนเวียนไม่ทันต้องรัดเข็มขัดตัวเราแล้วก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายต่างๆจะทำให้การเงินวันนี้ดีขึ้นและทำให้การเงินของคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นวันนี้คุณต้องผ่านทุกสิ่งอย่างไปได้ด้วยสติครับ
ในเรื่องของงานของเงินไม่ดีโอ้โอ้สุขภาพครับอาจารย์กิตครับ
นะฮะส่วนสุขภาพนะปวดหัวไมเกรนนะฮะเนื่องจากปัญหาต่างๆเกิดขึ้นรอบตัวเขาเรียกเป็นช่วงที่ปัญหาโหมกระหน่ำก็หาเราเพียงคนเดียวฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ปวดหัวเป็นวันที่ไมเกรนเป็นวันที่นอนไม่หลับเป็นวันที่สารพัดต่างๆเกิดขึ้นฉะนั้นสติเกิดปัญญามีวันนี้ต้องใช้สติแล้วเดินหน้าอย่างชัยชนะนะฮะไมเกรนปวดหัวก็ต้องปล่อยวางว่างสุขทานยาพักผ่อนนอนครับ
ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันครับอาจารย์กิตครับวันนี้ครับ
ส่วนความรักนะครับทุกอย่างบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ต่ำสุดเป็นวันที่ดาวสุดนะครับฉะนั้นเราต้องชัตดาวน์ตัวเราแต่ไม่ได้หมายถึงการปิดตัวชีวิตนะฮะชัตดาวน์เพื่อเดินใหม่ก้าวใหม่ความรักจะมีปัญหาเป็นเรื่องขำๆอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แปลเลขหนึ่งของชีวิตฉะนั้นวันนี้เมื่อมีความรักปล่อยทุกสิ่งอย่างว่างสุขแล้วก็ก้าวใหม่ใช้สติและเดินอย่างชัยชนะเราจะมีความรักที่สมหวังเช่นเดิมครับ
วันเสริมดวงครับอาจารย์ครับ
ส่วนเสริมดวงวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่หนักเป็นวันที่เหนื่อยเป็นวันที่ดาวที่สุดในชีวิตเป็นวันที่รู้สึกว่าผิดหวังสิ้นหวังน้ำตาไหลวุ่นวายไปหมดแต่สุดท้ายนะทางออกมีนะครับวันนี้แนะนำให้ทุกท่านที่วันนี้ไปไหว้พระภูมิเจ้าที่หรือเจ้าที่เจ้าทางที่ออฟฟิศหรือที่ทำงานนะครับอธิษฐานจิตขอพรจากร้ายจะกลายให้ดีขึ้นจากที่มันสะดุดจากที่มันเป็นปัญหาจากที่มันวุ่นวายต่างๆชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันตาครับ
สีน้ำตาลเป็นสีแห่งชัยมงคลของวันนี้นะครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันพุธที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของการงานในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
สำหรับการงานวันนี้ฮะทุกๆท่านครับบอกเลยว่างานวันนี้เป็นงานที่ดีมากนะครับมีเกณฑ์ที่จะพบกัลยาณมิตรหรือเพื่อนร่วมงานที่หนุนนำค้ำชูหรือส่งเสริมงานเราหรือบางท่านเป็นเจ้านายนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาคุณจะได้ลูกน้องหรือบริวารที่ดีจะส่งจะเสริมจะเชิดจะชูวันนี้ถ้าคุณรับลูกน้องรับบริวารในองค์กรใหม่ๆปั๊วปังดีแน่นอนครับ
ในเรื่องของการเงินในวันนี้บอกว่าดีปานกลางยังไงบ้างครับอาจารย์จิตครับ
ในส่วนของการเงินดีปานกลางนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับฉะนั้นในส่วนของการเงินวันนี้ถือว่าดีจะทำให้คุณหมุนเวียนไปได้เรื่อยๆไม่รวดไม่เร็วแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสุดท้ายไม่ล่วงก็ถือว่าเป็นมงคลวันนี้ดีครับรวย
ในเรื่องของสุขภาพต้องระวังภูมิอากาศเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
นะฮะช่วงนี้ต้องบอกเลยนะฮะในส่วนของสุขภาพระวังในส่วนของภูมิแพ้ระวังในส่วนของการแพ้อากาศนะครับคนที่โรคประจำตัวในส่วนของการภูมิแพ้นะครับต้องรักษาพักผ่อนให้เยอะๆๆนะครับสุขภาพคุณจะดีนะฮะดูแลในส่วนของการพักผ่อนการดื่มน้ำเยอะๆจะทำให้คุณนอนหลับพักผ่อนและทำให้คุณมีชีวิตที่ไร้จากความโรคความเจ็บความป่วยครับ
วันนี้นะครับเป็นวันดีสำหรับคนที่มีความรักยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
นะครับต้องยินดีกับคนที่โสดฉะนั้นวันนี้คนที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักสูงนะครับคนที่โสดถึงเวลาสละซึ่งความทุกข์ถึงเวลาสละซึ่งความโสดแล้วนะวันนี้สลัดทุกสิ่งอย่างก้าวเปิดใจเปิดจิตต้อนรับสิ่งที่ดีสู่เราครับ
เราจะพาคนรักของเราไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์กิตครับ
วันนี้ต้องบอกเลยวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยอีกหนึ่งวันนะครับอยู่ในกลางๆแต่ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยอีกหนึ่งวันฉะนั้นวันนี้แนะนำให้บูชาพระราหูหรือไปสักการะองค์ท่านพระราหูที่ไหนก็ได้นะครับจะทำให้ชีวิตคุณที่มันมืดมันมนมันเหนื่อยมันล้าไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีการเงินก็ดีให้มันผ่านวิกฤตต่างๆและทำให้ดวงคุณสว่างไสวครับ
วันนี้นะครับสีม่วงนะครับเหนี่ยวนำทรัพย์ให้กับคุณในวันนี้แน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันพฤหัสที่ ห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
วันนี้นะฮะในเรื่องของการงานถือว่าปังอีกหนึ่งวันนะครับมีเกณฑ์รับทรัพย์เงินก้อนโตนะครับมีเกณฑ์รับเกียรติจากปวงชนนะฉะนั้นวันนี้การงานถือว่าผ่านด้วยดีเป็นวันปังวันปัวอีกหนึ่งวันการงานราบรื่นครับ
การงานราบรื่นส่งผลให้กับเรื่องของการเงินวันนี้ดีมากเป็นไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
นะฮะเมื่อการงานราบรื่นแล้ววันนี้เช่นเคยนะครับการเงินต้องดีเช่นกันนะวันนี้การเงินถือว่าดีเยี่ยมดีเลิศดีในปัตตภีนะการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์จากความคิดนะฉะนั้นวันนี้ใครที่เป็น นักออกแบบใช้ความคิดเนี่ยถือว่างานวันนี้ได้รับเงินหลากหลายล้านแน่นอนครับรวยครับวันนี้ครับ
ในเรื่องของสุขภาพครับดังเป๊าะเลยสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
นะฮะเช่นเคยนะครับสุขภาพเมื่อดังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองถึงในเรื่องของความรักแน่นอนฉะนั้นวันนี้คนที่มีความรักเสี่ยงนะฮะเสี่ยงมีปัญหากับคนที่เรารักเสี่ยงมีปัญหากับครอบครัวเสี่ยงมีปัญหากับคนที่อยู่รอบตัวฉะนั้นวันนี้ใช้สตินะฮะใช้ปัญญาแล้วก็ถอยเมื่อเรารู้ว่าเราร้อนเมื่อเรารู้ว่าอารมณ์มันเกิดฉะนั้นถอยแล้วใช้สติก้าวใหม่ให้อภัยซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักของคุณยาวนานครับ
วันนี้ความรักบอกว่ามีหลายคนและมีการตัดสินใจหลายอย่างเป็นยังไงบ้างครับความรักที่จริงๆครับ
จริงๆแล้ววันนี้นะความรักบอกเลยมีโอกาสเสี่ยงสูงเรื่องของความรักเป็นบุคคลที่สามหรือรักสามเศร้าจะสี่เศร้าห้าเศร้าสุดแล้วแต่ทุกท่านนะฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องความรักนะฮะฉะนั้นเมื่อเรามีความรักที่ปกติไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าใช้สติใช้ปัญญาค่อยๆเดินค่อยๆใช้สติแล้วความรักคุณจะผ่านด้วยดีทำให้คุณปังปัวแน่นอนครับ
วันนี้เราต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์กิตครับ
วันนี้ถือว่าอยู่ในวันกลางๆหนึ่งวันนะจะเสียในเรื่องของความรักฉะนั้นวันนี้แนะนำในเรื่องของการสร้างกุศลเพื่อส่งเราเสริมเราจะทำให้ความรักเราราบรื่นสดชื่นโดยการปฏิบัติธรรมนะฮะสถานที่ปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเจ็ดวันห้าวันคุณสามารถปฏิบัติธรรมได้หมดเลยแต่คุณต้องตั้งใจนะครับเมื่อเข้าปฏิบัติธรรมแล้วใช้สติใช้ปัญญาตั้งจิตตั้งใจให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากที่คุณปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนวิกฤตที่มันโคม่าอันตรายจะผ่านพ้นด้วยดีครับ
สีเหลืองและสีฟ้าเป็นสีที่เหนี่ยวนำทรัพย์ในวันพฤหัสนี้แน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันศุกร์ที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของการงานในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
การงานวันนี้นะฮะอีกหนึ่งวันที่ต้องบอกเลยเป็นวันที่เริ่มต้นและเหน็ดเหนื่อยนะฮะไม่ราบรื่นอุปสรรคเยอะทำให้เหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยเรื่องความคิดฉะนั้นวันนี้การงานบอกเลยว่าเหนื่อยอีกหนึ่งวันฉะนั้นให้ใช้สติแล้วผ่านไปให้ได้ครับ
ในเรื่องของการเงินก็ต้องใช้จ่ายเงินอย่างมากเลยทีเดียวการเงินครับอาจารย์กิตครับ
การเงินเช่นกันครับเมื่อการงานคุณมีปัญหาแล้วการเงินคุณต้องตามมานะฉะนั้นวันนี้มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนโตใช้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับฉะนั้นใครที่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินพยายามใช้สติและอยู่กับที่อย่าไปกู้หนี้ยืมสินนะครับฉะนั้นวันนี้ใช้สติแล้วผ่านให้ได้นะครับจะทำให้คุณสำเร็จในทุกเรื่องครับ
ในเรื่องของสุขภาพวันนี้เริ่มคิดมากแล้วครับอาจารย์กิตครับ
นะฮะผลพวงเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่สามก็ต้องคิดมากฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของความคิดนะฉะนั้นคนปล่อยวางว่างสุขเรื่องความคิดจะทำให้คุณผ่านทุกอย่างทุกสิ่งได้อะไรที่มันคิดอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเครียดมันไม่คิดบวกมันทำให้เราสุขภาพเสื่อมปล่อยวางว่างสุขใช้สตินั่งสมาธิจะผ่านให้ได้ครับ
ในเรื่องของความรักวันนี้นะครับรักเก่าจะทำให้ฟูยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
นะแน่นอนคุณผู้ชมฉะนั้นวันนี้ฟูแน่นอนครับฉะนั้นใครที่มีความรักอยู่แล้วนะฮะวันนี้ต้องทำให้คุณเป็นอีกหนึ่งวันที่คุณต้องคิดต้องเครียดต้องพิจารณาเป็นเรื่องใหญ่หนึ่งครั้งทำให้คุณต้องเลือกระหว่างขวาและซ้ายระหว่างรักเก่าหรือรักใหม่ฉะนั้นวันนี้มีเกณฑ์รักเก่ายูเทิร์นกลับมาครับฉะนั้นใช้สติปัญญาฝั่งไหนดีฝั่งไหนไม่ดีพิจารณาแล้วเดินใหม่ครับ
ในเรื่องของการเสริมดวงต่อยอดต่างๆวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ส่วนเสริมดวงวันนี้นะฮะเช่นเคยนะครับเมื่อวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยวันนี้หนักวันนี้หลายๆอย่างมันไม่ลงตัวมันเป็นอุปสรรคฉะนั้นเราต้องมาสร้างกุศลกันครับคือชีวิตของเราวันนี้อาจจะมืดมนสักหน่อยอาจจะดำๆอาจจะเทาๆสักหน่อยแต่วันนี้เราจะทำให้ชีวิตเราสว่างไสวโดยการแก้เคล็ดคือการถวายเทียนนะฮะตามวัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับคุณสามารถทำได้ทำแล้วก็จุดเอาเลิกเอาชัยเอาเคล็ดชะตาจะทำให้ชีวิตคุณสว่างดุจดังเทียนที่คุณถวายครับ
วันนี้นะครับสีที่เหนี่ยวนำทรัพย์สีฟ้าสีน้ำเงินและสีน้ำตาลทำให้คุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของการงานในวันนี้ครับอาจารย์กิตครับ
การงานวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากแต่จะโดดเด่นอย่างไรต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับคนที่ติดต่อกับผู้หญิงหรือสตรีหรือว่าเป็นนารีนะครับวันนี้คุณจะได้เงินได้งานจากนารีหรือสตรีนะครับดวงผู้ชายวันนี้จะได้พบเจอนารีอุปถัมภ์ฉะนั้นคุณจะทำงานทำเงินวันนี้คุยกับสตรีปังปัวได้เงินเกิดแน่นอนครับ
วันนี้การเงินแบบว่าได้รับใหญ่ก้อนโตมากจากนารีอุปถัมภ์ยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
นะในส่วนของการเงินนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีอีกในส่วนหนึ่งนะครับเพราะการเงินเนี่ยสัมพันธ์กับนารีหรือสตรีนะครับฉะนั้นวันนี้คุณเข้าไปหาผู้ใหญ่ที่เป็นสตรีหรือนารีคุณเข้าไปหาผู้ใหญ่ที่เป็นสตรีหรือนารีหรือลูกค้าสัมพันธ์ต่างๆเป็นสตรีหรือนารีนะครับจะกอบจะเกื้อจะโกยเงินเข้าหาคุณจะนำงานนำโชคสู่คุณถามว่าวันนี้เดินทางพบสตรีรวยทั้งวันครับ
แม้ว่าวันนี้จะรวยนะครับแต่ในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนสุขภาพเตือนนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นงานคุณเยอะเงินคุณเยอะจะทำให้คุณพักผ่อนไม่พอฉะนั้นวันนี้เตือนในเรื่องของสุขภาพนะครับพยายามดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆให้โอกาสหรือให้กำไรตัวเราโดยที่เราจะต้องได้นอนได้พักผ่อนฉะนั้นร่างกายคุณเมื่อแข็งแรงแล้วเงินทองยิ่งจะพอกพูนคุณครับ
ในเรื่องของความรักบอกว่าให้สงบสงบนิ่งๆเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนในเรื่องของความรักบอกนิดนึงนะครับทุกอย่างสิ่งดีแต่เสียในเรื่องความรักฉะนั้นความรักคุณอาจจะผ่านมาหลายเวทีหลายสังเวียนก็แล้วแต่นะฮะคุณอาจจะยังไม่สำเร็จคุณอาจจะยังไม่เกิดคุณอาจจะยังไม่ปังแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณต้องสงบสงบสยบนะใช้สติใช้ปัญญาเดินใหม่ก้าวใหม่แล้ววันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่มีความสุขเป็นวันที่สดใสสู่คุณแน่นอนครับ
วันที่สดใสสู่คุณแน่นอนเป็นการเสริมดวงในวันนี้ยังไงครับอาจารย์กิตครับ
ส่วนการเสริมดวงนะครับวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับเสียในเรื่องของรักท่านนั่นเองฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่าเมื่อทุกอย่างสิ่งดีทุกอย่างสิ่งเกื้อทุกอย่างสิ่งเกินคูณแล้วนะครับฉะนั้นต้องสร้างกุศลนะครับเสริมส่งด้วยการตักบาตรให้ครบทั้งเก้าวันในช่วงเช้านะครับเมื่อคุณทำครบทั้งเก้าวันในช่วงเช้าชีวิตคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะปังจะทำให้ชีวิตคุณราบรื่นรวยครับ
วันนี้นะครับสีเทาแล้วก็สีเงินเป็นสีเพียวเหนี่ยวนำทรัพย์ในวันเสาร์ในวันนี้ครับ
พบกับพวกเรา Baan Baan TV ในทุกๆวันครับ
Baan Baan TV.